สวัสดีครับพี่น้อง นี่ มาเด้อนี่โอ้ย เนื้อทอด เนื้อทุบ
มาเด้อล่ะมากินต้มไก่หัวสิงไคใส่กรอูก
ส้มหม ต้ม ต้มแซ่บครับพี่น้องมามามาโอ้นี่ รอทีมงานอีกจักพักหนึ่งจานไม่กี่เอิญก็บอกกิน บอกว่าอยากกินในห้องน้ำในห้องน้ำ
แล้วกินแล้วกินข้าวในห้องน้ำเหรอครับ
มันอดใจบ่ไหวแล้วล่ะ
อืม
ได้กินแล้วมันเปรี้ยวปากแล้วล่ะ
โอ้ยเนาะ
ก็เลยจกกินซ้ำ
ก็เลยกินซ้ำ
สอนตอนบักพริกด้วยเนาะ
โอ้ยจะเป็นสิบ่กินน้ำเนื้อเขาเนี่ย
เออ
โอ้ยยังเนาะ
บ่ต้องเอาหลายได้อตัน
ครับผม
อืม เก็บผักติ๋วพี่น้องผู้หนึ่งก็ตำแจว
ผักติ้วขออนุญาตลงก่อน
ผู้ได้รักแจวกูไปนุ่งระวังตัวไว้โลด
มีคนรักแก้วเราไป
เออ
ผู้ใดมาสร้างหลักแก้วแต่
รักหยังบ่รักรักแจวกันโอ้
เอามาสร้างว่าแต่เนาะบาดนี้
เอาเพื่อนมึงตำไม่บ่เดี๋ยวนี้ แม่
คนน่ะโอ้ได้รักแก้วไปเนาะบัดนี้ มีคนรักแก้วไปครับแก้วหลาน
อืม
อื้อแซ่บกว่ามื้อ
บ่ต้องล้างดอกฝนตกอยู่
แซ่บกว่าเมื่อวาน
อืมนี่ ของแท้แล้วบัด
น้อย
กินบัด
โอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
เอา
อืมเป็นตาแซ่บโพด
มากินน้ำกันที่ละอาจารย์
แซ่บแท้เนาะเทิงเผ็ดเทิงเค็ม
ยังยัง
หวานเค็ม
งามคักฝนตกใส่ไหมปง
อืม อืม ประหยัดนะครับ
ปุ๊บตามแก้วไหมบัดนี้แม่
อืม อืม อืม
โอ้
ผมมี
โห
มาเห็นว่า มาเดี๋ยวอาจารย์กินน้ำกัน
ตำเซินแซ่บเนาะ
เชิญแชร์
อืม
พัดเหนือแห่งบัดนี้
เนี่ยทุก
อืม
ตอนรีวิวเนี่ยกินก่อน
เขาก็พอกันใช่ครับ
ผักติ๋วงามงาม
งามแห่งฝนตกใส่ไหม ขออนุญาตนะครับอู้ต้ม
ต้มสับ ก้อยบ่เคยอยากครับบ่ซื้อ
เอาแล้วก็คือต้ม
ไม่การสีสดหอนๆเนาะ
ทำนี่เขาแซ่บแล้ว
โอ้ต้มแซ่บแมวน่าอร่อย
เด้อ แซ่บมั่ว อยากเรานำ
ก็ให้ได้บอกน้ำจักหน้อยแหน่
เฮ้ยมาได้ว่า
ช่องคนเบิ่งหลายๆให้บอกน้ำแหน่
นึกนึกนึก
ลูกสาวจักเดือนแล้วลูกสาว
เดือนเอ้ยปีปีหกเจ็ดเดือนนี่ล่ะครับ
โอ้ไงเรา
อืม
แม่แล่นเลยนี่
แม่นแล้ว
ไปเฮ็ดจั่งใดคือได้ลูก
เอากันนี่ล่ะ
ตรง
ครับ
เข้าห้องก็คุมเชิงแม่นบ่
เอา
ฮะ
เข้าห้องแล้วก็คุมเชิงเลยแม่นบ่
บ่ได้คุ้มยากครับแนวบ่นี้
นี่
อืม
มันอารมณ์ติดพันนะ
โอ้ย
ที่แรกเขาก็หยอกกันก่อนแม่นบ่ล่ะ หยอกกันไปหยอกกันมาบัดนี้มันก็อีหลีแล้วบาดนี้
หยอกกันไปกันมาค่อยแข็งเหรอเนาะ
เออมันก็สิแม่นตัวเนาะ
หามเหรอ
ไปเอามามันก็สิซ้ำมัน
โอ้เขาเอามา
โตคักกว่านั้นแหละ
อืมปวดมือท้อง
อืมอร่อยเนาะ
แล้วก็ เดี๋ยวผมไปเอาเลย
สมัคร
อืม
หมอแคนพระเอกกัน
เนี่ยสรุปเป็น เป็นทั้งสอง
ควบสองเลย
<laughs> อเนกประสงค์
แต่มาออดิชั่นนี่จักสิมาเป็นพระเอกจักสิมาเป็นหมอแคน
เป็นอย่าง เออผมไม่ได้เป่าแค่ในมือออดิชั่น
เออตอนมือออดิชั่นบ่ได้เป่าเนาะ
แม่นครับ เดี๋ยว
มันหนาวผัก
อุ้ยพ่อสิเมื่อแล้วมันพ่ออย่าเอามาหลายเด้อเหรอ
ตั้งใจสิมากินกับแจ่วเพิ่น
ยัน ยันแล้วจะได้ไปเก็บอีกเลย
สิมาตั้งใจกินกับ
อ๋อพ่อ
พ่อบอก
แจ่วเพิ่น
บอกผักติ๋วใหม่มันงามนะเดี๋ยวผักติ๋ว ตึกฝนเนาะตึกน้ำ
อืม ครับอืม
ปง แม่นแซ่บ
อร่อย
เนื้อทุบแซ่บแซ่บ
โอ้ลมพัดเย็นดี
เย็นดีครับ
ฟ้าห้องแห้งบ่ห้องโต
อืม
เฮาย้านคือกันเพิ่น
ดังครับขึ้นสะเทือนเลย
จนกูเตือน
โอ้
ตื่นเลย
เออตื่น
หุ่มลง
ฝนก็ตกแห้งแห้งเมื่อคืนนี่
บ่รู้ว่ามันลงหม้องใดบ่มันดังต่ำต่ำ
สะเทือนเลย
ภาวนาว่าฟ้าอย่ารับเด้อ
ใครแล้วไปประดับมือ
อืม
ฟ้าพิโรธ สงสัยฟ้าจะพิโรธ ร้องดังเปรี้ยงเลย
อาจารย์เห็นยังผิดบอมขึ้น
จังว่าบ่กล้าฮอดย่อมือสาบาน สาบานเวลาหมองโพด
บู
พ่อปันกันแล้วก็พ่อใหญ่หลอด
บู
แต่เมื่อกี้จะไม่เมีย เคยมีเมียแหละเจ้าคนผู้เดียวนี่บ่
โอ้มีผู้เดียวนี่ล่ะ
นี่
ไปจีบกันทางไหนเหรอ อืม
โอ้จีบกันบ่
อืม
ก็บ่ได้เว้าหยังเลยครับอันแต่กี้ก็ ซ้ำมันขังไก่ไว้ในเล้าเดียวกันแหมอยู่ในศูนย์แหม
อืม
มันก็เป็นชายหญิงกันบ่ล่ะ
อืม
หอพักคนละหม้องอยู่แต่ว่ายามเละเขาเขาเจ้าปล่อยให้รีแลกซ์มันก็
อืม
มาจั่งซี้แหล้ว
พอหยอกว่าหัวกันแม่นบ่
เอาไปเอามาหยอกกันไปหยอกกันมาก็มักกันอีหลีแหล้วบัด
อื ม
เจ้าคือร้องเพลงม่วนแท้นั่นนู่นนี่ก็ว่ากันไป
อืม
หยอกมัน
อืม นั่นแม่นล่ะ
กินมันสุดทางมื้อนี้
มาเด้อเหลือ
บ่ยำบ่ได้เด้มันสิหลับขับรถนะ
นะ แม่นทางไกล
คันเช้ายำปุ๊บก็แม่นแล้วตาก็เหยียบเหยียบลงเลยก็ต้องยำตัว
ผมผมขันแนวกินหมดเนี่ยผมสิแหกปากให้ <laughs> ทำพอกันได้เด้อ
อัน สุดท้ายได้สุดอย่างน้อยละดึงคนดังของ
มันหาเห็ดไปเลย
เออ
มันมันไม่แนวเลยขับรถทางไกลเลย
เอาไปอยู่ครับ ถ้าต้องจอดนอนตีสามยี่สิบห้านาทีตื่นขึ้นมา
แต่มันบ่ไหวอีหลีไอ้ฝืนได้อันตราย
ตีสามยี่สิบห้านาทีตื่นขึ้น มาเฮาว่ะแจ้งบ้านมัน
เอ้า พวกแป๊วมาแล้วบ่
เขานอนอยู่บ้านมัน
หืมมันดงอืม
อืม
ไอ้บอกควรชื่อ
เมื่อคืนมา เอา
เดี๋ยวยิงตะหน่อยมาทางหนึ่งหัวแล้วไอ้นั่งดูข้างๆนู้น เป็นหัวยังหัว
ดีใจมากกินข้าวเช้าด้วยกันครับพี่น้องอยู่พร้อมไม่คลิปหนาว
โอ้ย
ขอบคุณกดติดตาม
ไปออกน้ำบ้างนะ
บอกแล้ว เรามีคนบอกนำภาษาคนมา
อืม ไปออกน้ำบ้างไหน
แต่เมื่อกี้ปีนี้จะจะขวบแล้วครับ
ห้าขวบครับ
สมองว่ะ
โอ้ย
อุ้ย
ปัญญาเคย
เอาเอาจะจะปีแล้วครับปีนี้
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับ
โอ้ สองปีสามสิบตัวนี้
เหลือวันเกิดคอย
เมื่อไหร่
บ่มีผู้เซอร์ไพรส์เลยเดือนนี้
มื้อนี้นะครับ มื้อนี้นะครับวันเกิดอาจารย์ไม่
ฮะ
มื้อนี้นะครับ
มื้อนี้นะ
เอาอย่าว่า
วันเกิดอาจารย์ไม่กี่
เอาแค่บ่เลย
เนาะ
นี้
บ่ได้ตัวไผได้ล่ะ
โอ้เอา
อืม
เอา
ดีเซอร์ไปสุดแล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
ได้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 
โอ้โห
Happy birthday Happy birthday ขอให้อาจารย์แม็กกี้มีความสุขมาก ๆ นะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการ
สาธุ
เดินทางไปสายแคล้วคลาดปลอดภัย
สาธุ
เฮงเฮงรวยรวย Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดครับอาจารย์เมื่อกี้ครับ อยู่ดีมีแห้งครับ
คือผมมีรางวัลคืออุ๋งอิ๋ง
ฮะ <laughs> นั่นแหละบอบอกก่อน
เออ
คันบอกก่อนก็จะได้อัน
ไม่ว่า
หามาไล่มาให้
โอ้บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ
อืม ช่วงนี้เอาพ่วงดีดไปก่อน
บ่ตาย
เออบังหลีนะ โอเคไปดอกก่อนไม่นะครับอวยพรฝากอวยพรเลยอาจารย์แม็กกี้ครับพี่น้องครับสุขสันต์วันเกิดครับอาจารย์แม็กกี้ครับ
ขอให้มีความดี
มีความสุข
โอ้
โอ้
โอ้ ตายแล้ว
สำนีก็เอาได้ตอดได้ตอดได้ต้อยก็เอา
เอาพ่อได้เด่นกันห้าบาทที่บาทก็พ่อได้ตอบไปแล้วเนาะ
พอกันไหมครับสวัสดีครับ
แค่ก็ตลกอยู่นี่แฮงบ่ได้
คันคันบอลเพิ่นอวยพร